รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่เมืองชลก็คิดถึงเมืองนนท์อยู่เมืองนนท์ก็คิดถึงเมืองชล
ไม่ต้องอยู่ไหนแล้วค่ะอยู่กับนี่อยู่กับพวกเราดีกว่าเพราะวันนี้เนี่ยจะเที่ยวกันและที่สำคัญเนี่ยมีเจ้าถิ่นพาเที่ยว
อ้าวคนนี้ไงคะ
สวัสดีค่ะคุณบอมเที่ยวไหนเนี่ยเที่ยวไหนคุณ
ผมเที่ยวไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงห้วยลงทะเลไปไล่ไปที่ไหนก็ได้ขอมีผู้ชมอยู่ด้วยผม
นี
อ๋อไม่อ่ยากเที่ยวไกลอยากเที่ยวในใจได้ปะ
ว้าไม่ได้ครับไม่คมเลย
นี่โบมหัวใจนี่ยังไม่ใช่หัวหินจะได้มาแล้วเช็คอินเลย
ฮะ เอางี้ดีกว่าวันนี้นะคะไหนๆมีเจ้าถิ่นพาเที่ยวแล้วเราไปเที่ยวกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ศรีราชา ไปค่ะ
All New Isuzu Mu X.
คุณผู้ชมค่ะเปิดเมืองแล้วค่ะดิฉันอดเผือกไม่ไหวนะคะขออนุญาตขับรถพุ่งไปเลยนะคะพุ่งไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาค่ะแล้วก็มั่นใจมากพุ่งแบบไม่กลัวนะเพราะว่าดิฉันขับรถ All New Isuzu Mu X ไปด้วยค่ะเก๋มากๆเลยขออนุญาตชมนิดนึงนะคะว่าดีไซน์รถเขาเนี่ยสปอร์ตมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเขาเนี่ยโอ้โหเก๋มากส่วนไฟหน้าไฟหลังก็ LED ทั้งนั้นเลยขับไปไหนมีแต่คนชมนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะนี่แหละค่ะคือ All New Isuzu Mu X ค่ะเก๋มากไปค่ะ Go นะ Go
ผมจะบอกว่าชลบุรีเนี่ยคือผมอยู่มา
คุณอยู่มากี่ปี
โอ้ตั้งแต่เกิดเลย
ก่อนที่คุณจะย้ายเข้า
คุณเกิดที่นี่โตที่นี่เหรอ
ผมอยู่มามากกว่า100 ปี
น้อย
ว้าวจ้า
เรียกว่าดวงวิญญาณคือมารอเกิดชลบุรีเลย
โอ
คือเรา
้
รักเมืองไหม
เรียกได้ว่ารากเหง้าเราเป็นคนที่นี่แล้วเราก็จะอยู่ที่นี่ไปตลอดวันนี้เราก็เลยกลับมาที่นี่
ใช่ผมจะบอกว่าชลบุรีเนี่ยคือเรามีดีมากกว่าทะเลคือที่เที่ยวคือเยอะมากๆแล้วคนก็จะมาเที่ยวกันบ่อยๆเลยครับ
นี่และที่นี่ค่ะเมืองศรีราชานะคะนี่ค่ะเขามีนะคะที่เที่ยวแห่งใหม่ค่ะศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา Eco Friendly Mall นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ซึ่งเรียกว่าเป็นศูนย์การค้านะคะที่เรียกว่ามี7ไฮไลท์ไลฟ์สไตล์
อืม
ใช่แล้ว
แบบ Eco Friendly Mall แปลกๆเก๋ๆมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวนะคะในภาคตะวันออกด้วยและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะเขายังมีภายใต้คอนเซปต์ของเขานะคะกับ
อืม
The Innovation Oasis นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าสุดยอดของผู้นำนะในด้านต่างๆแห่งความล้ำโคตรอยู่แห่งเดียวนี่แหละอยู่ในภาคตะวันออกนะคะเพราะเขามีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
Eco อย่างที่บอกนะห้างเนี่ยเขา Eco อยู่แล้วลดการใช้ไฟแล้วก็รวมไปถึงยังมี Co-working Space นะคะหรือว่าใครรักสัตว์ Pet Lover เนี่ยก็มาที่นี่ได้
คือรักสัตว์ก็มาได้เลย
จริงเหรอ
มาได้ รักการกินเนี่ยก็มาได้เพราะเขามีร้านอาหารดังแบบเยอะแยะมากมายเลยหรือว่าถ้าใครรักการช้อปปิ้งเนี่ยก็มาที่นี่ได้เพราะว่าร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยก็มามีเป็นทั้งโซนแบบว่าแบรนด์ต่างๆหรือว่าร้านค้าทั่วไปมาอีกเต็มหมดเลยเอาเป็นว่าไม่ต้องงงเดี๋ยววันนี้บอมพาทัวร์แล้วก็บูมแบบ
ครับ โอ้ ได้เลย
ผู้มีความรู้ศึกษามาอย่างดีเพราะว่าเป็นสาขาที่ 35 ของเซ็นทรัลเขาแล้วด้วย
โอ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวคุณ Google Wikipedia
อ๋อเออว่ะไม่น่าโง่เลย
เธอเป็นเมียของเซ็นทรัลเหรอ
เมื่อกี้ท่านเพิ่งเดินผ่านไปนะ
<laughs>
อ่ะไปลุยกันต่อ
อ่ะไปเดิน ตรงโซนนี้นะคะก็เป็นที่ถูกใจของ Pet Lover นะคะใครก็ตามที่รักสัตว์ก็มาที่นี่เหมือนกันนะคะก็เรียกว่ามี
ค่ะ
community สำหรับสุนัขนะคะหรือว่าคนรักสัตว์มากันได้เลยแล้วก็มีการจัดกิจกรรมสำหรับคนรักสัตว์ด้วยเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมบูม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาแบบว่าเสมือนแบบว่าเซ็นทรัลอีสต์วิวอ่ะพี่ก้องที่แบบว่าให้สัตว์เดินได้
เออ
เออ
และนี่ ID น้องหมา
น่ารักมาก
เราสามารถไปทำได้ใส่เบอร์ใส่เพศใส่พันธุ์ใส่ความสูง ใส่ที่อยู่น้อง แล้วก็ใส่รูปภาพน้องไปด้วย
เออ หน้าเหมือนเธอเหมือนกันเนาะ
ลูกนัทลูกนัท
ทุบ นี่ก็มาทำกันได้นะคะ เป็น ID น้องหมานะคะ
ลูกนัทลูกนัท
ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าถิ่นหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นเด็กศรีราชาเลย เพราะอยู่เรียนอัสสัมชัญศรีราชาที่เขาต้องเป็นเรียนประจำใช่ปะ
ใช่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 คือเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นชายล้วนทั้งหมดเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นสหเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ อ่า
โรงเรียนเป็นรุ่นน้องพี่แจ๋วสิ
ใช่ป้าแจ๋วใช่
ป้าแจ๋วก็เป็นศรีราชา
เรียกว่ารุ่นหลาน
อ๋อ
ลูกหลาน
แล้วคุณต้องอยู่ประจำด้วยไหม
เออ เคยอยู่ประจำช่วงผมอยู่มหนึ่งมสองมสามอยู่ประจำ
แล้วพอมาสามอ่ะ
มสามอยู่ไปกลับเพราะว่าซ้อมกีฬาเยอะช่วงนั้นอ่ะ
โอ
ไปแข่งเยอะไงก็เลยต้องแบบ
อ๋อแล้วตอนเด็กๆอะอยากรู้ว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นเด็กตั้งใจเรียนหรือว่าเป็นเด็กแบบแนวแบบ
้
sporty หรือว่าเป็นเด็กแบบเกเรหัวโจก
ให้เดา
ดิฉันว่าคุณต้องเป็น
sporty
sporty เกเร
ไม่ตั้งใจเรียน ได้ข่าวว่าบอมเรียนหนังสือเก่ง
ไปเอามา
อ่ะคุณเป็นคนแบบไหนคุณเป็นคนแบบไหน
เอาหนึ่งนะหนังสือเรียนเก่งไปเอามาจากไหน <laughs> พี่ก้องพี่ไปสืบข้อมูลจากไหน
sporty sporty ใช่ไหม sporty
sporty เยอะถูก
โอ
นี่ sporty เป็นแน้ว sporty
แต่ไม่เกเรกลางๆจะชอบแบบว่าบางทีหลับบ้างแต่ว่าแบบไม่ถึงกับขั้นแบบว่ารวมหัวคุยหนักๆแกล้งอาจารย์จะไม่ถึงขั้นนั้น
อ๋อ ก็เป็นแบบ boy ๆว่างั้น
เออ ทำไมอ่ะ
ชอบ
คุณพี่ขำอ่ะ
ธรรมชาติดีเป็น boy ๆคือดู sporty ไงดูแล้วแบบเออน่ารัก
เออ
sporty
ฉันจะดูเขาเป็นคนแบบเรียนหนังสือเก่งเพราะดูแบบรูปร่างหน้าตาจากโงเห้งกับฮวงจุ้ยเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอครับ
ดูแล้วเรียนหนังสือเก่งไง
พี่
อ่าแต่ว่า
แต่ชอบโง่เฮงอย่างเดียวนะ
เออ
ที่เก่งอ่ะ
เออ
ไม่ใช่คุณบอมที่เก่งอีกหนึ่งอย่างอ่ะเพราะว่าเขาโด่งดังมากในศรีราชาเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นหมอ
อ๋อเหรอคุณพ่อคุณหมอประเภทไหน
คุณพ่อเรียกเป็นหมอยูโรคือศัลยแพทย์ทางด้านกระเพาะปัสสาวะทางเดินปัสสาวะ
พี่ก็หาได้
ใช่ครับพี่อยากตัดอะไรเขาตัดได้หมดเลย
ไม่ใช่คนละส่วน
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคุณพ่อคุณอ่ะก็คือตัดผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ผ่าตัดบ่อย
คือถ้าเกิดเราอีกหน่อยอายุมากๆแล้วเราอะโทษนะฉี่ไม่เป็นระยะหรือว่าฉี่แบบฉี่กระปิดกระปอยคือคล้ายๆว่าถ้าอายุเยอะแล้วฉี่กระปิดกระปอยก็ไปหาหมอได้
ครับ ใช่
ถูกไหมเห็นไหมพี่จึงหาได้เพราะพี่อายุเริ่มเยอะแล้วไงเผื่อมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะ
อ๋อ แต่อย่างของพี่ก้องอ่ะเขาเป็นปัญหาคืออั้นฉี่ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเป็นทางวัยอ่ะโอ้โหรูดมันไม่ได้แล้ว
บ้า
อ๋อแล้วเป็นแล้วเหรอพี่
บ้า
แต่ว่าคือไปพบคุณหมอก็ได้ไปพบคุณพ่อคุณได้
คือจริงๆตามอายุอ่ะปกติแล้วเดี๋ยวอายุมากขึ้นอ่ะข้างในเราจะเริ่มมีปัญหาอยู่แล้วตามปกติมันก็ต้องคอยพบแพทย์เรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
จริงๆนิดนึงนะคืออาหารไทยอ่ะบางทีเรารสชาติค่อนข้างจัดเค็มจัดเผ็ดจัดอย่างเงี้ยมันทำให้ไตกับตับอ่ะมันมีค่าค่อนข้างสูงได้
ค่ะ
พี่ถามหน่อยนะบอม
อะไร
คุณพ่อเป็นหมอขนาดนี้แล้วตอนเด็กๆอ่ะบอมมาอยู่ช่วยคุณพ่ออยู่ในคลินิกบ้างไหม
เคยเข้าไปแต่ว่าผมก็ ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่าฝึกงานทางแพทย์บางทีมันแบบมัน fix ไงเราจะไปหยิบจับอะไรมั่วๆมันไม่ได้
มันไม่ได้อ๋อ
แต่เคยไปนั่งดูคุณพ่อ
แล้วชอบอาชีพหมอคุณพ่ออย่างนี้ไหม
เคยคิดอยากเป็นหมอนะแต่โตมาเป็นหมาเฉยเลยอะ
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่โตมาเป็นพระเอก
เป็นพระเอก
โอ้แล้วพ่อหล่ออย่างคุณมา
พ่อหล่อกว่า
จริงเหรอ
หรอ
พ่อผมฮอตมากนะ
หรอคุณ
มีวันหนึ่งอ่ะผมมาขับรถไปอ่ะแล้วจะกลับกรุงเทพแล้วชลบุรีมีด่านตรวจผมก็โดนตำรวจเรียกผมก็เปิดกระจกแล้วเขาก็ดูผมคือตอนนั้นเล่นละครแล้วนะเขาก็บอกเฮ้ยนี่มัน ก็นึกว่าจะทักชื่อผมเขาบอกนี่มันลูกหมอธเนศนี่
อ๋อ
จำผมไม่ได้จำพ่อได้
พ่อได้พ่อดัง
คือจริงๆอ่ะความดังของพ่อเขาเนี่ยนะคะพ่อของคุณบอมเนี่ยนะคะพี่ก้องรู้ไหมว่าเขาดังถึงขั้นแบบมีซอยเป็นชื่อของตัวเอง
จริงเหรอบอม
ฮะ มันไม่ใช่ชื่อทางการแต่ว่ามันเป็นชื่อแบบเหมือนว่าเป็นคลินิกใช่ไหมแล้วมันจะมีซอยแล้วเหมือนว่าคลินิกเนี่ยเปิดมานานมาก30 ปีก็เลยแบบเหมือนกับเป็นชื่อเรียกแบบในชาวบ้านเรียกอ่ะ
อ่ะแถวนั้นนะไปผ่านไปเอ้ยไปซอยแถวบ้านซอยหมอธเนศไงอ๋อก็เลย
นี่ซอยหมอธเนศไง
อ๋อคุณหมอธเนศเปิดมากี่ปีแล้ว
กลายเป็นแบบนั้นไป
ตั้งแต่ผมเกิดมาปีนี้30 ปีใช่ป่ะ
ครับ
ประมาณนั้นอ่ะ
แต่บ้านบอมมันไม่ใช่แค่ผู้ชายคนเดียวนะ มี3หนุ่มบอมเป็นคนกลาง
ครับ
คนโตหล่อไหม
คนโตเหรอก็หล่อใช้ได้
ชื่อพี่อะไร
คนโตชื่อนิกผมชื่อบอมคนเล็กชื่อโจ๊ก
ทำไมมันจะ
ทำไมมันไม่เข้ากันอ่ะมันน่าจะแบบบูมบอมแบงค์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขา นิกบอมโจ๊กคล้องจองกันตายนี่เคยเรียนหนังสือกันมาปะเนี่ย
หรออ่ะ
นิกบอมโจ๊ก
ใช่
แต่ว่า
ในบรรดา3คนใครหล่อสุด
กับเขาสิเขาเป็นพระเอกอ่ะ
อ้าวก็เผื่อว่ามันหล่อหมดเลยเราก็จะได้รู้จักหน่อย
แต่ เรียกว่าหล่อคนละแบบแต่น้องผมเคยเล่นละครด้วยนะ
เอาเหรอคะ
คนไหนอ่ะ
ไอ้ที่เคยเล่นละครเรื่องคิวบิกมันเป็นแขกรับเชิญ
อ๋
อ๋
แต่ว่า
อ
พอเขาเรียนหมอหนักๆเราพอทำงานก็เริ่มเล่นละคร
เขาก็เป็น
เป็นหมอ
ไม่ไหวแล้ว
หมอ
ใช่น้องชาย
อ๋อ
เอา
คนเล็ก
ตาย
งี้ดีกว่าขอโปรไฟล์บ้านหนุ่มหล่อบ้านหมอธเนศหน่อยดีกว่านะคะคนโตตอนนี้คือคนโตก็เรียนจบสูงจบจุฬา
ใช่จบจุฬาแล้วก็ไปต่อโท ที่ต่างประเทศแล้วกลับมาไทยตอนนี้อยู่ไทยแล้ว
โอ้ยนี่บ้านนี้มันสมองดีหมดเลยอย่าง
ใช่ส่วนคุณก็เป็นลูกคนกลางภาษาดีไปเรียนอังกฤษใช่ไหม
เคยผมเรียนที่ ABAC แล้วมีช่วงหนึ่งไป take course สั้นๆที่อังกฤษแล้วก็กลับมาไทย
นี่
โอ
แล้วคนสุด้ท้ายมหิดลเป็นหมอโอ้ยบ้านนี้ดีอ่ะเขาอยากให้แต่งเข้าเมื่อไหร่
เดี๋ยวก่อนไปถามใครมา
บ้านนี้ดีบ้านนี้ดีเขาอยากให้แต่งเข้าเมื่อไหร่ไง
พี่น้องสามคนเนี้ยมีใครแต่งงานบ้างละ
ยังโสดหมด3คนครับพี่ตอนนี้
พี่ก้องต้องคนเล็กแน่เพราะว่าต้องเป็นหมอไว้ดูแลปฐมพยาบาลเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยบูมร้ายพี่ก้องร้ายอ่ะน่าจะเป็นการสุดท้ายที่ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเปลี่ยนใหม่เป็นบอมดีกว่าคราวหน้า
อย่านะ
พร้อมทำงานเสมอเลยครับพี่ก้อง
ก็ถือว่าแบบโสดหมดเลยแล้วส่วนตัวคุณเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละคนก็มีสามหนุ่มอ่ะคือมีทักษะที่แตกต่างกันออกไป คุณก็คือเก่งดนตรีด้วยคือปกติเราจะเห็นคุณบอมเนาะพี่ก้องอยู่ใน
อือ
IG อ่ะเขาจะแบบว่าออกกำลังกายตลอดเลยชอบถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่ตอนเหงื่อแตกซีก
อ๋อเหรอโอ้ชอบผู้ชายเหงื่อแตกเยอะๆมากเลยอ่ะ
แล้วอะไรแตกอีก
เหงื่อ
เหงื่อแตกอย่างเดียวคุณบอม
รายการอะไรครับเนี่ย ครับผม
คุณบอมคะคุณเนี่ยนอกจากเล่นกีฬาแล้วคุณก็ยังเก่งเรื่องดนตรีอีกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือที่บ้านอ่ะจะให้เล่นกีฬาคนละอย่างแต่สุดท้ายมาลงเอยที่เล่นเทนนิสเหมือนกัน3คนเลย
อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
แล้วก็ดนตรีเนี่ยพ่อก็พยายามให้เล่นแบบว่า คนละชิ้นหนึ่งแล้วผมอ่ะตอนแรกก็ดื้อไม่ยอมเล่นแต่น้องชายผมอ่ะเปียโน
เออ แล้วคุณน่ะ
โอ้ย
แล้วผมอ่ะมีช่วงมหาลัยอ่ะคือเพื่อนเล่นวงดนตรีไงแล้วก็อยากเล่นบ้างก็เลยโทรศัพท์ถามน้องว่ามันเล่นยังไงคีย์บอร์ด
เออ อืม
น้องก็แบบว่าโทรศัพท์แล้วก็อ๋อสอนเบื้องต้นให้แล้วก็ลองจิ้มจิ้มคำคำเอา
แล้วได้เลย
แล้วก็ไปซื้อคีย์บอร์ดมาตัวหนึ่งไม่กี่พันบาทแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆ
คุณรู้ไหมเขามีวงที่ช่องสามของเราด้วยนะ
วงอะไรคะ
วงเขาชื่อวงซิปแพคกระแทกใจ
โอ้โห
มีเขานายณภัทรบอมธันดินนายณภัทรอเล็กธีรเดช
มีมาสุมีอ
มาสุ
เล็กเดล
อยากอยู่วงนี้อยากเป็นแดนเซอร์วงนี้
วงนี้หล่อทุกคน
อยากเป็นแดนเซอร์วงนี้ก็ได้เอาจริงๆก็ครบด้านครบสูตรแหละเพราะว่าคุณบอมก็คือ3คน3พี่น้องเป็นคนศรีราชาหมดเลยแต่ละคนก็มีทักษะความถนัดที่แตกต่างกันออกไปแต่มีหนึ่งอย่างเราสองคนถนัดมากคือการช็อปอยากจะชวนคุณบอมไปช็อปกับพวกเราหน่อย
น่ารัก
ไปดิรออะไรอ่ะ
เอาไปเดินช้อปปิ้งต่อใช่ไหม
จะไปเดินช้อปปิ้งต่อ
ราชบุรีโมเดลเป็นการจำลองต้นแบบการปฏิบัติงานจริงร่วมกันของสององค์กรเดิมคือ TOT และ CAT ภายใต้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT หลังจากควบรวมกิจการไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ราชบุรีโมเดลนะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของ NT นะครับเป็นโครงการนำร่องนะคือเรามีโครงข่ายที่ใหญ่ทั้งสององค์กรพอเรามารวมกันแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์จากโครงข่ายที่เรามีอยู่ทั้งสองค่ายเนี่ยมาให้บริการลูกค้าให้มีความเสถียรแล้วก็มีการใช้งานที่ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น
เดิมเรามีเฉพาะบอร์ดแบนด์แต่ปัจจุบันนี้เราร่วมมือทั้งการนำ fiber optic มาเป็น protection ซึ่งกันและกันทำ VLAN 2 VLAN เพื่อให้มีความเสถียรระหว่างที่มีการใช้งาน ส่วนในอนาคตก็จะให้บริการกับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดราชบุรี ทุกๆวงจรให้ได้รับประโยชน์สูงสุด
เราอยากทำเป็นตัวอย่างว่าในพื้นที่เนี่ยเราสามารถทำงานร่วมกันได้ในเมื่อเราเป็นองค์กรเดียวกันแล้วเราน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในการให้บริการลูกค้า
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มไฟไลน์
วันนี้นะคะเรามาช้อปปิ้งนะคะเดินเล่นศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชากันนะคะ กับหนุ่มเจ้าถิ่นค่ะ คุณบอมธนิน เรื่องช้อปปิ้งเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ act ที่ 1 act ที่ 2 act ที่ 3 act ที่ 4 ถ่ายได้หลาย ๆ act เลย เพราะว่าที่นี่นี่นะคะ บอกเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสุขล้ำสุขใจสำหรับสายโซเชียลมีเดียต่าง ๆคุณเพราะว่าเนี่ยนะคะ
เออ
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะ ที่ใครมาที่นี่เนี่ยต้องถ่ายรูปคือจริง ๆ มันมีตามจุดต่าง
โอ้โหนี่พี่บอมโพสต์ไม่หยุดเลยค่ะ
ๆด้วย คุณหยุดโพสต์ได้แล้ว
พี่ว่าพอเถอะ
ใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีคอนเซปต์ด้วยนะคะ กับศรีราชา Charm นั่นเองค่ะ คือเหมือนเป็นการเอาอัตลักษณ์นะคะ ของความเป็นแบบว่าศรีราชาเนี่ยมาไว้ที่นี่
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
แต่ละที่ อันนี้คุณเป็นคนศรีราชาคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร
อันนี้เนี่ย มันคือ หิน
มันคือหินอ่างศิลาของ
นี่ไงผมรอให้พวกคุณต่อไงหิน
คือต้องบอกก่อนเลยว่า
หินอ่างศิลา
นี่ไง
ถ้าสมมติพูดถึงศรีราชา อัตลักษณ์ของเขาก็คือหินอ่างศิลา
ครับผม
และเอาไปทำอะไรได้นอกจากครกนี่ค่ะ
โอ
ก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆ
้
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ พอเวลาช่วงปีใหม่นะคริสต์มาสเขาดาวตรงเนี้ยก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปอีกด้วย เข้าไปในห้างเราก็เห็นมุมต่างๆก็จะมีให้ถ่ายรู้ปด้วย
โอ
ใช่
นี่ไงเขามีต้นคริสต์มาสแล้วอ่ะ
We wish you a Merry Christmas
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนี่อีก2 เดือนเลย
อ่ะไปต่อดีกว่า
ไปค่ะ เอาจริง ๆ แล้วคุณบอมอ่ะก็เป็นหนึ่งคนนะที่ผ่านกระแสวิจารณ์ทั้งในโซเชียลแล้วก็นอกโซเชียลมาเยอะมาก ๆ เลย คุณมีแบบอะไรที่แบบว่าทำให้แบบว่าก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาได้
เราจะเข้าสู่โหมดดราม่ากันเหรอครับ
ฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้
อยากรู้นิดนึงว่าคุณคิดยังไงเพราะมันเดี๋ยวเผื่อพี่อาจจะโดนดราม่านิดนึงอย่างงี้ไง
อยากรู้ เร็วๆนี้
ไม่
<laughs> หยอกหยอกหยอกผมว่าหลักๆอ่ะเป็นเรื่องของกำลังใจจากคนรอบข้างด้วยผมได้ครอบครัว
ครับ
support ที่ดีมากผมพูดตรงๆเลยคุณแม่ให้กำลังใจบ่อยคุณพ่อให้กำลังใจคุณยายคุณป้าคือทุกคนจะแบบว่าเวลามีเรื่องอะไรก็ตามอ่ะเขาจะแบบเฮ้ย
คือ
ไม่ถ้าไม่ไหวอ่ะกลับบ้านเรามานะเชื่อไหมแค่คำสั้นๆแค่เนี้ยแต่ impact มากเลยพี่
โอ้มันดีเนาะ
เนาะ
มันดีมากเลยอ่ะ
มันรู้สึกอบอุ่นเนาะ
ใช่
คือไม่ไหวกลับบ้านมานะ
กลับบ้านมันรู้สึกแบบเฮ้ยนี่คือแบบว่าที่ที่ปลอดภัยสำหรับ feeling เรารู้สึกว่าเราก็กลับพักผ่อนที่นั่นได้แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อเพราะแม่จะบอกเสมอว่าถ้าเหนื่อยก็พักแล้วค่อยกลับมาสู้ต่อ
อุ้ยน้ำตาจะลืนอ่ะมันรู้สึกแบบ
ดีเนาะ พี่ไม่มีใครพูดแล้วเพราะว่าพ่อแม่พี่ไปหมดแล้วไง
เออ ครับพี่
ไปเรียนต่อไม่กลับละจะมีผัวก็บอกว่าถ้ามีอะไรกลับบ้านมานะอย่าลืมกดเงินมาด้วย
โอ้
บอม
โห
แล้วเคยเกิดภาวะซึมเศร้าไหม
ฮะ
เป็นภาวะซึมเศร้าไหม
ประมาณสักช่วงแถว5960น่ะ มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าเราตอนกลางคืนอ่ะมันจะแปลกๆมีความคิดแปลกๆเข้ามาเลยเคยไปพบแพทย์ด้วย
รู้สึกยังไงอ่ะ
อ๋อคุณตอนนั้นคุณไปพบแพทย์แล้วคุณบอกแพทย์ว่ายังไงครับ
เล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะเริ่มมีภาวะซึมเศร้าเบื้องต้นแต่ว่ายังไม่ถึงเขาบอกยังสารเคมีในหัวยังไม่ถึงเป็นโรคแต่เริ่มมีภาวะละเขาก็บอกว่าสิ่งที่ช่วยผมไว้อ่ะคือเรื่องของว่าคุณชอบเล่นเกมคุณชอบเล่นกีฬาคุณชอบอยู่กับเพื่อนๆอาการเหล่านี้เลยยังไม่หนักมากครับ
พี่เคยเป็นพี่เนี่ยนะตอนนี้ช่วงโควิดอยู่ที่บ้านเนี่ยนะตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยคือพี่เนี่ยอยู่บ้านแล้วพี่ก็มีสวดมนต์และเห็นรูปพ่อแม่ที่เสียไปแล้วแล้วรู้สึกว่าโอ้ท่านมีความสุขมากเลยท่านไปแล้วท่านไม่ต้องมาจนกับโรคภัยไข้เจ็บอยากไปอยู่กับท่านเลย
ครับพี่
แล้วเราก็ร้องไห้เนี่ยเริ่มเป็นโรคซึมเศร้า แล้วพี่ก็เลยโทรปรึกษาพวกรุ่นพี่ที่เคยเป็นเขาบอกว่าเนี่ยเริ่มเป็นแล้วนะให้ดึงตัวออกมาอย่าเพิ่งไปหาหมอดึงตัวมาก่อนดูทำได้ไหม
แล้ว
แต่จริงๆโรคนี้นะคะโรคซึมเศร้าเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวขนาดนั้นถ้าเรารู้ทันแล้วก็รู้ใจตัวเองแล้วก็ที่สำคัญที่สุดโอเคบางคนบอกว่าเป็นเพราะว่าคิดมากหรือว่าอะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งอย่างก็คือมันเป็นที่สารเคมีในสมองของเราที่เราไม่สามารถที่จะ control หรือว่าควบคุมได้ต้องใช้ยา
ใช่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  ควบคุมได้
และน้องบอมเคยแบบมีการแบบท้อแท้ถึงที่สุดอยากจะออกจากวงการไหม
มันเคยมีนะมันเคยคิดว่าเราแบบทำงานแบบไม่ไหวอ่ะเรียนตอนผมเรียนอ่ะก็ไม่เรียนนิเทศนะเรียนบริหารธุรกิจอ่ะ คือความรู้พื้นฐานผมก็แบบเรื่องนี้คือน้อยมากตอนมาเล่นละครแล้วก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ทุกคนรู้กันคือเคยคิดท้อแท้แต่ว่าด้วยคำพูดของคุณแม่ ที่คุณแม่ไม่อยากให้เรายอมแพ้อยู่ละ
ครับ
เราก็ค่อยๆสู้มาแล้วแต่ผมโชคดีนะ ที่ได้โอกาสจากว่าช่อง3เขาไม่เคยทอดทิ้งผมเลยให้โอกาสได้เจอผู้จัดดีๆเขาก็ให้กำลังใจ ให้เราแบบสู้ต่อพิสูจน์ผลงานไปเรื่อยๆครับ
คุณแม่ตอนนั้นคุณแม่พูดว่าไงนอกจากบอกให้เรากลับบ้านตอนที่เราท้อแท้มากๆ
อยากได้เงินเท่าไหร่ลูกยอกเราเล่นเราเล่นเราเล่น
จริงเหรอ
<laughs> ก็ คือปกติแม่จะรู้ว่าคือผมอ่ะบอกกับบ้านผมปกติจะไม่ค่อยแบบคุยอะไรซึ้งๆกันบ่อยๆแม่ผมไม่ใช่คนที่พูดเก่งแม่เคยบอกว่าแบบแม่ก็ไม่ใช่คนที่แบบบอกรักลูกเก่งอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบเหมือนกับบางทีอยู่ด้วยกันอ่ะ นั่งกินข้าวแม่แค่ถามว่าวันนี้อยากไปไหนไหมลูกอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวแม่ซื้อเข้าไปให้หรืออยากไปไหนไหมผมว่าเป็นคำถามแบบ normal เป็นคำถามธรรมดาธรรมดาแต่ว่าผมเป็นเรื่องความรู้สึกดีกว่าว่าเราอยู่กับคนที่เราแบบว่าเชื่อใจคนที่เรารักมันดีมากๆเลยครับ
เนาะแล้วหลังจากที่เจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันแบบว่ากระทบเข้ามาคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าภาวะที่คุณแบบได้เจอแนวคิดหรือว่ากระบวนการคิดของคุณตอนนี้มันเปลี่ยนไปไหมครับ
ทุกคนบอกว่ามันโตขึ้นนะผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ย อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะสวยงามเสมอ ไม่ว่ามันจะดีจะร้ายยังไงสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
หลักพระพุทธศาสนาเลยนะ
และพอมันดับไปเนี่ยแต่คือมันจะกลายเป็นความทรงจำเรามันจะกลายเป็นตะกอน แล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะจะทำให้เราโตมากขึ้นเป็นประสบการณ์หล่อหลอมให้เราเป็นบุคคลคนหนึ่ง ครับ
แปรงสีฟันไบเซ็นเตอร์
ฟังเรื่องคุณมาเยอะแล้ว คุณเนี่ยเป็นคนที่ติดโซเชียลไหมคะคุณบอม เพราะถ้าคุณติดเนี่ยโอ้โหคุณยิ่งถลำลึกเลยนะ กับพวกเนี้ย
ถ้าใคร FC ผมก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนนะแรกๆครับผมจะเล่นโซเชียลเยอะ แล้วก็ผมอ่ะเคยทำประเภท social detox ก็คือบางทีการที่เราเสพโซเชียลมากๆอ่ะบางครั้งมันจะเกิดความคิดไอเดีย บางคนก็จะนำไปสู่สิ่งที่ดี บางคนก็ไม่ดีบ้าง ผมรับมือกับโซเชียลไม่ค่อยเก่งผมพูดเลย ผมก็เลยมีช่วงที่โอเค ถ้ารู้ว่าตัวเองแบบไม่ค่อยดีอ่ะผมจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะผมจะอยู่กับตัวเองมากกว่า
อ๋อ
จะทำกิจกรรมอย่างเช่น เล่นกีฬาอยู่กับเพื่อนๆมากกว่าเล่นโซเชียล ก็ไม่ค่อยติดแต่ก็เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เล่นบ้าง
แต่ไม่ติดแต่ไม่ติด
แต่ถ้าใครติดโซเชียลนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่เรียกได้ว่าชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจำเป็นจะต้องใช้ทำงานแต่เราอยู่ห้างไม่รู้จะยังไงนะคะ เขามีสุขล้ำ Co-working Space ค่ะ ที่จะมีฟรี Wi-Fi ให้เล่นตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เซ็นทรัลศรีราชา
นี่บอกก่อนบอมพี่ยังมีนัดอีกหนึ่งนัดวันนี้ไปหาคนนั้นก่อนเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
โอเค โอเค งั้นหนูไปช้อปปิ้งกับบอมต่อนะ
แล้วก็ไปเลย
นี่นัดพี่ก้องไว้นะคะเนี่ยอยู่ไหนนะ มาหรือยังยังไม่มาก็ดีเราก็จะได้เดินช้อปปิ้งก่อนอุ๊ย <laughs> รอพี่ก้องค่ะระหว่างรอพี่ก้อง
โอ้ตาย
ว้าย พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่มาจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา
หนูมารอพี่นานมาก แต่ไม่เป็นไรหรอกเดินช้อปปิ้งไง
เดินช้อปปิ้งอยู่เหรอ
ก็ดูนู่นดูนี่
ได้ข่าวว่าหนูเพิ่งกลับจากอเมริกามา
ใช่โหยพี่ สนุกมากแต่สิ่งหนึ่งที่มันได้มาด้วยแล้วไม่ชอบผิวมันแห้งอ่ะคือนอกจากอากาศเย็นนอกจากอากาศแห้งบวกอายุอีกอะพี่ก้องพอเลข5เนี่ยแห้งหนักกว่าเดิมจนหน้าเนี่ยเป็นเส้นริ้วรอยหน้าผากเนี่ยนะเป็นร่องแล้วไม่ใช่แค่หน้าผากนะคะตีนการ่องแก้มเนี่ยยาวมาจนถึงมุมปากคือเราทำงานอย่างเงี้ย outdoor บางทีมันก็มีพวกแบบฝ้ากระที่มันเกิดจากแดดโอ๊ยมาหมดเอิร์กอะจริงๆเราอะใช้ครีมมาตลอดนะ เอาต้องบอกอย่างเงี้ยแพงด้วยดีด้วยแต่พอถึงวัยหนึ่งไอ้ครีมเดิมๆไม่ตอบโจทย์แต่อันที่มันทำให้เราดูดีได้เอิร์กใช้ minus 20 ครีมของพี่แอนสิเรียมผู้หญิงอะไรอายุเลข5แต่หน้าเลข3นะ
จริง
minus 20 เป็นครีมดังที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะที่ทาเอิร์กสังเกตเลยว่าผิวจากที่แห้งเนี่ยมันกลับมาชุ่มชื้นขึ้นริ้วรอยต่างๆที่เป็นร่องลึกๆต่างๆมันก็ค่อยๆแลดูตื้นหน้าผากตีนกาใต้ตาร่องแก้มเนี่ยค่อยๆแลดูตื้นขึ้นฝ้ากระจากแดดก็ค่อยๆแลดูจางแล้วก็แลดูดีขึ้น
เปิดหน้าดูหน่อยได้ไหม
โอ้ได้เลย
จะได้คุณผู้ชมได้เห็นได้ไหมโอ้โห
Minus 20 เนี่ยเป็นครีมรกแกะผสมทองคำใครใช้ก็ชอบนะ เนื้อครีมเนี่ยคุณผู้ชม เข้มข้นนะคะ แต่พอทาลงไปสู่ผิวปุ๊บ ซึมอย่างรวดเร็ว และที่เอิร์กชอบมาก ๆ คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย แล้วใช้ต่อเนื่องเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผิวเราเนี่ยค่อยๆ ชุ่มชื้นขึ้น เรียบแล้วก็เนียนขึ้น แล้ววันนี้มาเจอพี่ก้องทั้งที ต้องมาแบบโปรพิเศษ ปกติ Minus 20 1 กระปุกราคาอยู่ที่ 2,990 บาท แต่วันนี้คุณกดเลย 1577 หรือ Line @minus20 เอิร์กให้ 99 สายที่กดทันจะได้แบบนี้ ซื้อ 1 แถมไปเลยอีก 2 กระปุกเป็นทั้งหมด 3 กระปุกเลย แล้วยังไม่หมดค่ะ ให้กระเป๋าสวยๆ ใบนี้ไปอีก 1 ใบ 4 ชิ้นราคาปกติคือ 1660 ไม่ต้องจ่าย จ่ายแค่นี้พอ 2,990 บาท กดค่ะ 1577 หรือ Line @minus20 ส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางรูดบัตรเครดิตก็ได้ด้วยนะ ดาราในวงการใช้กันเยอะมากเยอะมากๆแน่นอนมีคนนี้อายุเกินครึ่งร้อย
ใครบ้างนะพี่รู้แอนซีเรียมแน่นอน
พี่เอชุติมา
โอ้โห
พี่เอหน้าเคยพังนะคะ แล้วก็มาปังด้วย minus 20 ค่ะ อีกคนนึงเพื่อนเอิร์กเอง ปอปุญญวี
โอ้โห
ด้วยอายุยังไงริ้วรอยก็มา แต่พอหลังจากใช้ริ้วรอยแลดูจาง หน้าดีจนสามีทัก นี่อีกคนหนึ่งน้องอุค่ะ เขาก็เป็นพวกฝ้าจากแดดอะไรต่างๆ ก่อนหน้านี้นะ แต่พอ minus 20 ปุ๊บ ฝ้าแดดแลดูจาง จะบอกว่าหน้าทุกคนดีขึ้นขนาดนี้ คุณจะพูดว่าครีมไม่ดีได้ยังไง เพราะฉะนั้น โปรโมชั่นย้ำอีกรอบ เอิร์กให้คือซื้อ 1 แถม 2 เป็น 3 กระปุกนะคุณผู้ชม แล้วยังให้กระเป๋าไปอีก 1 ใบ ทั้งหมด 4 ชิ้น 2,990 บาท กดเลยค่ะ 1577 หรือ Line @minus20 แล้วก็ราคานี้ส่งให้ฟรีด้วย
ฟรีอุลชอบ
เก็บเงินปลายทางก็ได้ รูดบัตรเครดิตก็ได้ ตกวันเท่าไหร่รู้ป่ะพี่ก้อง
วันไหนคะ
วันละ 16 บาท
ว้าย
ทั้งหมด 4 ชิ้น 2,990 บาท เพราะฉะนั้นกดค่ะ 1577 หรือ Line @minus20 ค่ะ
ตายแล้วเอิร์กจ๋างั้นพี่ขอตัวนิดนึงนะ
ไปแล้วเหรอ
อ้าวผู้ชายรอพี่อยู่ที่ศรีราชา
อุ๊ยตาย
ตายแล้วแดดร้อนพี่ขออนุญาตใช้ Minus 20 ก่อนนะจ๊ะ
อ๋อโอเค
โอเคนะโอเคนะ
อ่ะ ไปเลยเหรอ
ช้อปปิ้งไปก่อน
อ๋อโอเค โอเค โอเค บ๊ายบาย
เสร็จแล้ว
ไปแป๊บเดียวเอง
โอ้ยของเขาเสร็จเร็ว
เขาเสร็จเร็วเหรอ
โอ้ตายแล้ว
แป๊บเดียวเสร็จแล้วพูดถึงนะอยากจะทำสัก 2-3 เทปเพราะว่าอยู่ๆได้คุณบอมพระเอกหนุ่มช่อง3มาเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยพามาเจอนะผู้ชายท้องถิ่นผู้ชายดีๆบอกก่อนเป็นคนเมืองชลหน้าตาดีมากเลยนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิง
เอาเป็นว่าอย่าไปฟังพี่ก้องมากนะคะ ใครที่แบบว่าอยู่แถวนี้ระแวกนี้นะคะชลบุรีศรีราชามากันเถอะนะที่เซ็นทรัลศรีราชา แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชานะคะ ที่สำคัญเจ้าถิ่นเขาพาเราเที่ยวด้วยวันนี้ต้องขอบคุณคุณบอมธนินด้วยนะคะ
คุณบอมมากๆค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะกับรายการเผือกร้อนตอนบ่ายทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นทางช่อง 3 กด 33 วันนี้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย